เอาล่ะทุกคนครับ ตอนนี้พี่โอจะ เดินทางไป เขาเรียกว่าไงเดียผจญภัยท่ามกลางทะเลทราย และวันนี้พี่โอจะลุยเดี่ยวครับ มา ฮ่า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  แมปนี้คาใจเป็นอย่างยิ่ง บั๊กเยอะเหลือเกิน เอาล่ะ The Desert ทะเล การเดินทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นละออง พี่โอเคยเล่นก็ ต้องบอกว่าแมปนี้เนี่ย พี่โอเล่นไปได้สุดแค่ประมาณสัก น่าจะ สี่พัน กว่าเมตร เอากระตุกแล้วเห็นไหม ยังไม่ทันทำอะไรกระตุกซะแล้วเห็นไหม เป็นแมปที่มีบั๊กเยอะเหลือเกิน แต่ว่าพี่โอจะเดินทางด้วยนี่เลยครับ รถตู้ปุโรทั่ง อุ้ยทำไมเนี่ยมันติดอีกแล้วติดแล้วแน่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 ติดอีกแล้วแหม บั๊กตั้งแต่เริ่ม อีหยังวะเนี่ย เออ ลากมานี่ก่อน เอออันนี้มันติดตรงไหนวะเนี่ยออกข้างหลัง โอเครู้เรื่องปุ๊บนี่แหละ บั๊กเยอะจัดนะครับทุกคนต้องบอกอย่างนี้ เยอะจริงๆโคตรเยอะ โคตรของโคตรของโคตรบั๊ก ฮึบเอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาตประกอบรถแป๊บนึงก่อน เวลาไม่นาน ใครที่ช่ำชองเนี่ยก็จะประกอบไวอยู่นะ ต่อไปก็ล้อ พี่โอเพิ่งรู้ว่ามันมีล้อใหญ่ตรงนั้นด้วยแต่ไม่เอาดีกว่าพี่โอไปแบบล้อเดิมๆนี่ ล้อเดิมๆมิชลิน ปึ๊บนี่ล้อที่สองละล้อที่สาม เอ่อหลายคนที่ชอบเล่นแมปนี้เนี่ยเขาก็ ใช้เงินซื้อความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับบางคนก็ซื้อรถสปอร์ตไป ขับกันยาวๆแต่พี่โอไม่ชอบไม่ชอบอะไรที่เป็นทางลัดอยากลำบากว่างั้นเถอะ อยากลำบากแต่ขออย่างเดียวอย่ามีบั๊กแล้วกัน คือถ้ามีบั๊กนี่คือ เซ็งอ่ะเซ็งเซ็งเป็ดอ่ะบอกเลยว่าเซ็งเป็ดมากอ้าวเนี่ยปุ๊บอ่า เอาไฟมาติดซะหน่อยดิ รถของเรามันต้องมีไฟ เอาละมีไฟดวงที่สอง ตอนแรกๆที่เล่นเนี่ยแมปนี้ต้องบอกว่า ไฟมันมีอันเดียวนะ อ่ะตอนนี้ตัวรถน่าจะ ได้ละ ทีนี้ก็เป็นเรื่องของ เชื้อเพลิงอ่ะหม้อน้ำไปก่อน อ่าข้อดีของรถตู้นะครับต้องบอกว่า มันไม่ค่อยกิน น้ำมันเท่าไหร่ มันจะกินน้ำซะเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน ต้องเอาเครื่องมาลงก่อนลืมไปลืมเอาเครื่องมาลงจะใส่น้ำมันไม่มีเครื่องบ้าบอเดี๋ยวน้ำมันก็รั่วหรอก เอาละจ้า วิธีใส่เขาบอกว่าใส่จริงๆใส่จากนี้ก็ได้นะ นี่ไงนี่สำหรับใครที่ใส่ไม่เป็นนะครับก็ใส่ตรงนี้อ้าวน้ำมันโอเคอยู่นี่ ทีนี้เราก็เติมน้ำมันได้แล้วครับ เนี่ยมีหินมางอกตรงนี้เฉยเลยฮะ บางทีหินก็ งอกไม่ไม่รู้จักที่จากทางเหมือนกัน อ่ะเก้าลิตร ถังเราจุได้หกสิบลิตรนะครับ ใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิง จริงๆมันเหมือนสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงอื่นได้นะระหว่างทาง เดี๋ยวเราจะไปเจอลุงแดนกันแล้วตอนนี้พี่โอมีตังอยู่สามร้อยสี่สิบแปด โอเค เดี๋ยวขัดรถซะหน่อยดีกว่า ขอให้มันเงาเงาแวบสักนิดหนึ่งนี่ปั๊บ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 นี่ โอ้โห ประตูกับตัวถังสีคนละทางเลยเอาละเอาเสบียงไปนิดนึง จริงเอ้ยอะไรวะ ตกใจหมด แม่ ขึ้นมาแบบนี้หลอนดิครับเอากล้วยไว้ในรถก่อนเปิดประตูทิ้งไว้ เอาเสบียงไปก่อนปึ๊บ จัดว่าแจ๋วแอปเปิลอ้าวเฮ้ย แอปเปิลอยู่นี่อ้าวมือติดมือแม่นาค เฮ้อ มันก็จะมีความ อีหยังวะอยู่นะครับอ่ะโอเค เอ่อจริงๆแล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่เราควรจะต้องเอาไปนั่นก็คือเอ่อ กระเทียม กระเทียมเจียวมา เพราะว่าบางทีเราอาจจะเจอ กับพวกแดกคูล่าซอมบี้ เขาเรียกเป็นตัวอะไรเป็นแวมไพร์ใช่ไหมเออไม่ใช่แดกคูล่าโทษที เป็นแวมไพร์เอาละแฮมเบอร์เกอร์ไปละ แล้วก็เอากระเทียมเมื่อกี้เราโยนลงมาอยู่ไหนกลิ้งไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ อ่าอยู่ใต้เก้าอี้อยู่ใต้โต๊ะนี่เอง มา โอเค แค่นี้แหละก็น่าจะเริ่มเดินทางได้แล้วทุกคนเราพร้อมเดินทางกันแล้วเอาล่ะ บึ๋งอ่ะเรียบร้อยปลดเบรกมือ แล้วก็สตาร์ทเครื่องซะ มันจะมีความบักบักตรงที่นี่แหละครับเวลาที่รถจะเคลื่อนที่เนี่ยมันเคลื่อนไม่ค่อยได้บางทีมันก็จะยากเพราะฉะนั้นเนี่ย เรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับเราอย่าจอดตรงตรงที่เป็นเป็นพื้นทรายถ้าเราเจอบ้านก็ให้จอดตรงพื้นที่มันเป็นถนนนี่แหละ แล้วก็วิ่งเอาอาศัยเดินทางเอา โอเค ไปเรื่อยๆเฮ้ย เปิดมาก็เจอบ้านเลยเหรอ พูดเป็นเล่นนะจอจี้ ใช่หรือเปล่า อะไรมันจะรับน้องเร็วขนาดนั้นเดี๋ยวนะ เฮ้ยบ้านดีด้วยดิเดี๋ยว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  เอาละดับเครื่องซะ ดึงเบรกมือให้เรียบร้อย เอ่อบ้านหลังนั้น น่าจะ มีพวก mutant อยู่นะครับ รู้สึกว่าการอัปเกรดช่วงนี้นั่นไงไม่ใช่ mutant ซะด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้ล่ะ อุ๊ยเอาละ เราจะระเบิด เราจะเบิดได้ไหม เฮ้ยระเบิดเต็มๆดูดิตายไหม ตายซะเถอะเฮ้ย ตายไหมเนี่ย มีตัวหนึ่งไม่ตาย ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย กระเด้งมานี่เลย มีขวดด้วย เอ่อ ที่เหลือมีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย เนี่ย มันไม่ธรรมดาซะละ ทำไมมันไม่ตายวะ งงเหมือนกันนะ แล้วพี่โอจะสู้มันยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยว มีลูกโบลิ่ง น่าจะเล่นได้อยู่ เฮ้ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อน ทำไงดีเนี่ย รถเยอะด้วยดิ เอานี่มาฟาดมันได้ไหม มันมีของที่ฟาดมันได้อยู่นะ เดี๋ยวก่อน แอบไปดูข้างหลังแป๊บนึง ไอตัวเนี้ยพี่โอไม่ค่อยเจอ เป็นทหารใช่ไหม ไป ลุย มา มาดีกว่า มา เอาลูกโบลิ่งไปกิน อุ้ยอุ้ย เจ็บว่ะ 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 เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันโจมตีไกลอะเดี๋ยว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 ปึ๊บ เดี๋ยว เอ็งมานี่ เอ็งมานี่ เฮ้ย เป็นไหนแล้วอะ เฮ้ย มันมาแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ เด้งไป เออ ติดอยู่นั่นแหละ ติดอยู่นั่นไม่ต้องออกมา โอเค ไอตัวนี้น่าจะตายละ เออ เอ็งอยู่นั่นแหละ นี่เครื่องยนต์ว่ะเฮ้ย โอเค เครื่องยนต์ออกมาก่อน เครื่องยนต์ โอเค ของดีๆทั้งนั้น เอาละ ไปปืนบ้างไหมเนี่ย อยากได้ปืนจังเลย เอาละ อันนี้น้ำมัน น่าจะต้องเอามาใช้อยู่ เอ่อ อันนี้อะไรวะ น้ำมันเหมือนกัน เป็นแก๊สด้วย แล้วนี่อะไรเนี่ย เครื่องยนต์อีหยังวะ นี่ก็เครื่องยนต์ โห เครื่องยนต์เยอะมากครับทุกคน แต่ไม่มีอาวุธเลยดิ ให้ตาย กระทะนี่ไง กระทะไปอาวุธได้ไหมเนี่ย เอ่อ มีอะไรอีก อันนี้ วิดีโอใช่ไหม อันนี้อะไรวะ ออย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ของที่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวนะ เอาอะไรไปดีอะ เออ อันนี้มัน สี่จุดสี่ห้า ลิตร เครื่องยนต์ อันนี้มัน เครื่องยนต์อะไรวะ ห้าลิตร ออยดีเซล แล้วเนี่ย เครื่องยนต์ออย แล้วเครื่องยนต์เนี่ย อันนี้ก็เป็นออยเหมือนกัน อันนี้น่าจะแรงเว้ย เอาละ เดี๋ยวก่อน เอานี่ไปก่อนแล้วกัน อ่ะ ปึ๊บ เฮ้ย มันเข้าไปในรถเลยเหรอ เอาจริงดิ เอาจริงเดี๋ยวพี่ชาย เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น เองจะเข้าไปในรถไม่ได้อย่างนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องหาวิธีก่อน มันจะมีความบั๊กแปลกๆ ถ้าเองอยู่ในรถแล้วเนี่ย ก็ไม่เป็นไร เอาเครื่องนี้ไปด้วยดีกว่า เครื่องนี้น่าจะแรงอยู่ โอ้โหเอาไงวะเนี่ย ต้องลากหลังละงี้ต้องเปิดหลังละ ปึ๊บอ่าโอเค เอาไว้ข้างหลังโอ้ยติดโอ้โหปิด โอเค เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนตอนที่แบบทางโล่งๆกว่านี้หน่อย เออมีอะไรวะ มีลูกลูกโบลิ่งสีเหลืองด้วยอ่ะ มีอะไรอีกไหมเนี่ยที่เป็นอาวุธได้เนี่ย อยากได้ปืนมากเลย แต่ดูทรงคงไม่มีแฮะ อะไรวะเนี่ยอ๋อมีฟันเฟือง ไอ้นี่ก็มองเท่งไปละ โดนระเบิดตายเรียบร้อย เอาละงั้นเอาลูกโบลิ่งไปดีกว่า กันเหนียว เดี๋ยวนะ ถ้ามันอยู่ในรถเราแบบนี้เนี่ย เราตุยมันได้ไหม นี่เนี่ยเฮ้ยไม่ได้วะ ปึ๊บปิด เฮ้ยนั่นไงมาละโห ไปละ ไปเลยพักพวก เอาละครับ ถือว่า เริ่มแบบนี้ก็ได้อยู่นะ ไอตัวนี้มันตัวอะไรของมันวะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่โอขอตรงนี้แป๊บหนึ่งปึ๊บจอดแป๊บหนึ่ง เพื่อปิดประตู เออโอเคอย่างนี้ คอยยังชั่วอ่ะเดินทางกันต่อได้ เอาละไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ตอนนี้ความหิวก็เริ่มไม่เข้าใครออกใครซะแล้วสิ เหลือครึ่งหลอด ไม่เปิดมาก็เจอรับน้องเลยฮะ ยังไม่ทันสี่ร้อยเมตรก็เจอซะแล้วเอ้ยเริ่มมืดแล้วต้องเปิดเปิดซะหน่อย เดี๋ยวเปิดไฟไหนวะตรงนี้แถวๆนี้ นี่นี่แถวนี้ เฮ้ยโอ้โหบ้าเอ้ยโถยพลาดไปนิดเดียว งานเข้าโอ้ยเกือบไป โอ้ กลิ้งโคโล่เลยอ่ะ โอ้ย โอ้ยกลิ้งโคโล่เลยครับทุกคน โอ้ยอีกแล้วโอ้โหเกือบแล้ว มัวแต่เพ่งไปนิดนึงเฮ้ย นั่นมัน นั่นมัน shop ลุงแดนใช่หรือไม่โอเครู้เรื่องกระเบื้องแตก งั้นเราไปที่ shop ลุงแดนกันดีกว่า อย่างน้อยเนี่ยเราไปหาอาวุธติดไม้ติดมือสักนิดนึง โอ้โหเมื่อกี้รถคว่ำ คว่ำแบบคว่ำคว่ำเละเทะอ่ะโอเค โอเค ลุง หวัดดีลุง ผมมีอะไรมาฝาก อ่ากินกล้วยก่อน เอ่อผมมีเครื่องยนต์มาฝากแล้วกันอะ เดี๋ยว ผมรู้สึกว่าเครื่องยนต์ นี่เครื่องยนต์นี้ปึ๊บออกมาอุ้ยกระเด้งเดี๋ยว อาหารของฉันเดี๋ยวกินก่อนป๊าบหนึ่ง เรารู้สึกว่าเราจะต้องเอาเครื่องยนต์ตัวนี้ซึ่ง ซึ่งมันน่าจะแรงกว่ามั้ง เดี๋ยวดูก่อน มันอยู่ไหนวะจุกอยู่นี่อ่าโอเคออยสี่สิบห้าลิตรโอเค สี่สิบสี่ สี่จุดสี่ไม่ใช่สี่ อันนี้น่าจะวางเครื่องได้ดีโอเค เอานี่ขาย เอานี่ไปวางใหม่ซะ โอเค คราวนี้แหละเครื่องโคตรโหด มาลุงแดน ผมมาขายครับ มา มาผมมาขายครับ โอ้โห ได้มาแค่นี้ เหรอ ได้มาแค่นี้เหรอ ปาโตเดี๋ยวมีมีปืนบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยมีนี่ว่ะ มีนี่แล้วก็เอ่อมีหม้อน้ำเว้ยเฮ้ย มีแอปเปิล อะไรวะเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ ลุงห้าสิบเลยเหรอ พูดไปเล่นนะลุงห้าสิบเลยเหรอ จัดให้ไปลุย ผมซื้อยอมอันนี้เอาได้นะโอเค ถือว่ารู้กันนะ เติมก่อนแล้วกันเอาละ ไม่รู้ละเติมไว้ก่อนตอนนี้ กันเหนียวไม่มีอาวุธเลยเหรอลุง ผมรวยนะตอนนี้ผมมีสองเก้าเก้า อ่ะได้อีกเท่าไหร่เนี่ย อุ๊ยเยอะอยู่นะ สิบสามจุดเก้า เอ้ยวิ่งกันยาวๆได้นะอันนี้ เอ่อมีอะไรอีก เดี๋ยวก่อนขอช้อปปิ้งแป๊บนึง โอ้ไม่มีอะไรเลยอะไม่มีอะไรที่มีประโยชน์เลยให้ตายเถอะจอร์จี้ อ่ะปิดงั้นเดินทางต่อดีกว่า มันมืดซะแล้วทุกคน เดี๋ยวก่อน อ่ะไปลุย ปึ๊บ เอาแล้วไง จอดทรายมาเป็นอย่างนี้ อุ้ยอุ้ยเครื่องบึ้มเครื่องบึ้มเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับ เทอร์โบสุดๆอันนี้เรียกว่าหืมเครื่องเสียงโคตรดังเลย อุ้ยเครื่องบึ้มมากตอนนี้ อุ้ยยังไวอะ โอ้ยโคตรโหด เปลี่ยนเครื่องมาใหม่ครับติดเทอร์โบ แรงม้าเพิ่มขึ้น โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้ายปิวไปนู่นแล้วนั่นไงโอ้ยเกือบไปได้นะ พายุเข้าเฉยเลย ให้ตายเถอะจอจี้อยู่ดีๆพายุก็เข้าแถมมืดอีกต่างหาก รอแป๊บหนึ่งวิ่งฝ่าพายุไม่ได้ครับทุกคน วิ่งมากิโลนิดๆก็เจอละพายุ หนึ่งพันแปดสิบสี่ เมตรกิโลนิดๆ โอ้โหเล่นเอารถสะบัดเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวจะมีมุกตลกเป็นตับหนึ่งเครื่องสะบัดคัดเสียเกียร์หลุด เอา เดี๋ยว เสียงหาย เสียงพายุหายไปแสดงว่ารถเราเก็บเสียงพอสมควร อันนี้ยังใช้งานไม่ได้นะครับ นี่มีไฟ แอล อี ดี ด้วยนี่โอ้โหโคตรเท่เลย โอ้ยพายุยังแรงอยู่ ช่วงนี้พายุเข้า พายุก็เข้าเราก็หิว เดี๋ยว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  อุตส่าห์เปลี่ยนเครื่องมาใหม่นะจอจี้ เอาละ เรียบร้อยลุยต่อจ้า เฮ้ยทางนี้ นี่ทางนี้ โอเค โอ้เสียงเครื่องโคตรดังอะเทอร์โบสุดๆ เข้าสู่อะไรเนี่ย จันเดอร์เบอร์เกอร์ร้านขายเบอร์เกอร์ นั่นเหรอร้านขายเบอร์เกอร์คืออันนั้นเหรอ เดี๋ยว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 อันนั้นคือจันเดอร์เบอร์เกอร์ใช่ไหม เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ๊ยตายคืออะไรวะ คืออะไรวะ อะไรอ่ะ เราดูอะไรอ่ะทุกคน ฟาบอ ใครปล่อยเมือกสีเขียว คุณตายเพราะอะไร ไม่รู้เลย ทำไมถึงตายอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ใครถุยน้ำลายสีเขียวออกมา บ้าที่สุดเดี๋ยวเถอะค่อยแก้ตัว อ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเจ็บใจชะมัด แล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวขอไปหาวิธีแก้ก่อนโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม subscribe ด้วยนะจ๊ะโอเคไปละสวัสดีครับ